ในทางวัฒนธรรมแล้วของชนเผ่าอินเดียแดง จะมีสัตว์ประหลาดที่เรียกว่า skinwalker skinwalker เป็นแม่มดชนิดหนึ่งที่มีความอันตราย ที่มันอันตรายเพราะว่าสามารถแปลงร่างเป็นสิ่งมีชีวิต ในธรรมชาติ หรือแม้แต่พวกปีศาจก็สามารถทำได้เช่นกันในความเชื่อของอินเดียแดง ซึ่งมันสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์อื่นหรือแม้แต่มนุษย์ที่มีความผิดปกติทางด้านร่างกายได้ ไม่ว่าจะเป็น The Lake หรือเรื่องราวต่างๆทางวัฒนธรรมอินเดียแดงถ้ามันมาอยู่ใน Roblox จะเป็นยังไงล่ะ ขอรถถึงกับ map skinwalker map นี้จะมีพวกร้านขายปืน หรือร้านขายของต่างๆ เช่นระบบคลาสที่เหมือนกับ deadrails สุดๆไปเลย ซึ่งคลาสในเกมนี้มันมีหลายแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Tank Salesman Scout Time Bandit หรืออื่นๆ อย่างเช่น Doctor Gunsmith อะไรประมาณนี้ วิธีการเข้าเกมมันต้องเข้าตรงกรอบสี่เหลี่ยม ที่มีตรงคำว่า0/4แล้วเราต้องเข้ากัน 4 คน แล้วเกมก็จะเริ่มทันทีจะจับเวลา 20 วิก่อนจะเข้าเกม โดยเกมจะมีบรรยากาศระทึกประมาณนี้เลย ใช่แล้วเราตอนที่เราเข้าเกมเราจะมี SAG sniper และ pistol ไว้เป็นอาวุธติดตัวตั้งแต่ต้นเกม อย่างถ้าเรายิงประชาชนจะทำให้เสียเงิน ซึ่งเราควรหลีกเลี่ยงในการยิงประชาชนสุดๆไปเลย หายิงประชาชนวะ แต่ก็พลาดได้แล้วกันนะ ถ้ามันมาอยู่ข้างหน้า ซึ่งมันจะมีหลายแบบมากๆ คุณต้องสังเกตเอาเอง มันจะเป็นสูง ตัวที่มันวิ่งเร็ว หูใหญ่หรืออะไรต่างๆที่มันผิดปกติจากมนุษย์ นี่อันนี้คือหมูนะครับเนี่ยวิ่งเร็วเนี่ย มันจะมีหลายแบบมากๆเลย ถ้าคุณเป็นคนสังเกตดีนี่ เกมนี้จะเล่นสบายขึ้นระดับหนึ่งเลยนะ แล้วเราก็ต้องเก็บของด้วย ของนั่นก็คือศพ skinwalker ซึ่งมันเก็บสูงสุดได้เพียงแค่10ชิ้น10ตัวเท่านั้น ซึ่งตัวหนึ่งจะขายได้ตั้งแต่20ถึง50เลย นี่อันนี้แปลกสุดละสังเกตง่ายเนี่ยมันจะมีตัวคานด้วย นี่ผมเก็บให้เพื่อนก็ไปเก็บเองที่ผมจะดันหน้าอยู่ อันนี้คือเสียงแจ้งเตือนว่าเต็มนะครับผมนะ เสียงฮอลคือเสียงระบบอย่างซัพพลายเออร์ หรือไงก็มันก็หลายคนเรียกว่า airdrop นั่นแหละ มันจะเป็นสุ่มพวกของไม่ว่าจะเป็น item อาวุธเงิน หรืออาจจะเจอบอลเลยก็ได้ เห็นไหมแม่น้ำเป็ดอะ อันนี้คือช่วงตอนกลางคืนนะครับผมนะ ซึ่งช่วงกลางคืนเหมาะสำหรับการพวกซื้อของไม่ว่าจะเป็น Band-Aid หรือของติดตัวอาวุธกระสุนหรือปืน ซึ่งตอนกลางคืนจะมี skinwalker ที่เรียกว่า Alternate นะครับผมนะ มันจะเป็นธาตุแท้ของ skinwalker จริงๆเลย ซึ่งมันมาจาก Bandana Catalog ซึ่งมันจะเป็น skinwalker เพียงกลุ่มเดียวที่ทำ damage ต่อเรานะครับผมนะ แต่อันนี้คือผมถ่าย footage มาผมไม่เจอมันนะผมนะ ซึ่งเราจะเจอมันตอนเฉพาะมีศพ skinwalker ตายเยอะมากเลยนะครับผมนะถึงเราจะเจอมัน แล้วอย่าลืมนะครับผมนะพวกนี้มันจะไล่ล่าเราด้วยนะครับผมนะ ถึงเราจะล่ามันราคามันก็เท่าเดิมนะครับอย่าไปหาล่าให้มันเจ็บตัวดีกว่าเนาะ เอาเราเป็นไงครับคลิปนี้ ผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับผมนะ ทุกคนสามารถไปเล่นได้เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้นะครับไปก่อนนะครับ